เรียนอาจารย์ดร.ไพโรจน์ นวลนุ่ม และสวัสดีผู้เข้าชมการนำเสนอวิจัยทุกท่านครับ วันนี้กับผมนายกฤษดาสุจิวรรณจะมานำเสนอผลงานวิจัยในหัวข้อ สภาพปัญหาหนี้สินนอกระบบของครัวเรือนของประชาชนในหมู่ที่ 4 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ครับสำหรับหัวข้อการนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็มีความสำคัญของปัญหานะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัย วิธีการวิจัย สรุปผลการศึกษาและข้อแนะนำครับ ครับ คุณเห็นอะไรในภาพนี้ครับ นี่เป็นสาเหตุนะครับหนี้นอกระบบเป็นสาเหตุของปัญหาสังคมของปัญหาต่างๆภายในประเทศนะครับ เพราะนี่ส่งผลให้คนที่มีฐานะยากจนนะครับ เกิด การฆ่าตัวตายนะครับ เกิดปัญหาชีวิตนะครับ และปัญหาต่างๆมากมายนะครับ ครับ เป็นที่น่าตกใจครับ เรามาดูอัตราการเพิ่มขึ้นของหนี้ครัวเรือนไทยสูงสุดในเอเชียนะครับ มาดูกันว่าไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ เป็นที่น่าตกใจครับ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยมีอัตราการเพิ่มขึ้นของหนี้นอกระบบสูงที่สุดในเอเชียนะครับ โดยสูงกว่า สิงคโปร์ สูงกว่ามาเลเซีย และสูงกว่าประเทศเกาหลีนะครับ อันนี้เป็น ปัญหาของ ภายในประเทศนะครับ ที่จะต้องช่วยกันแก้ไขนะครับ เพราะว่าภาวะหนี้สินนอกระบบเนี่ยเป็น ปัญหาต่างๆนะส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆครับ แล้วเรามาดูกันบ้างนะครับว่าหนี้ครัวเรือนของคนไทยใน 5 ปีที่ผ่านมานะครับ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อัตราการเพิ่มขึ้นของหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ปี 2552 นะครับ จนถึงปี 2557 นะครับหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยล่าสุดนะครับ ปี 2557 นะครับ หนี้ครัวเรือนอยู่ที่ 10.22 ล้านล้านบาทนะครับ ครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมสนใจที่จะศึกษางานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ผมจึงเลือกที่จะ ศึกษาสภาพปัญหาหนี้สินนอกระบบของครัวเรือนของประชาชนในหมู่ที่ 4 ตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาสภาพปัญหาหนี้สินนอกระบบของครัวเรือนในหมู่ที่ 4 อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ผมคิดว่าเพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไข คุณภาพ ชีวิต นะครับของคนในชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสองนะครับเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการ พัฒนาในอนาคตนะครับ ครับสำหรับวิธีการวิจัยนะครับ ประชากรกลุ่มตัวอย่างผมใช้สูตรยามาเน่นะครับ เพื่อที่จะทดสอบ นะครับ โดยได้กลุ่มตัวอย่าง 100 คนนะครับ โดยกำหนดขอบเขตอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านท่าสูงบนครับ ครับ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ผมจะใช้ สถิติเชิงพรรณนานะครับ ใช้การนำเสนอแบบตารางและใช้แบบร้อยละนะครับ ครับสรุปผลการศึกษานะครับ จากการลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับ ผมได้พบว่า สาเหตุของการเป็นหนี้ของประชาชนส่วนใหญ่นะครับ มาจากการประกอบอาชีพค้าขายนะครับ ซึ่งอาชีพค้าขายเนี่ยต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนอยู่ทุกวันนะครับ จึงเป็นสาเหตุของการก่อให้เกิดหนี้สินนะครับสองนะครับรองลงมานะครับก็ ต้องรับภาระเลี้ยงดู ลูกหลานนะครับ หรือบุคคลในครอบครัวเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจาก หมู่ที่ 4 เนี่ยเป็นบ้านท่าสูงบนนะครับ เป็นครอบครัวเป็นหมู่บ้านอิสลามนะครับ จึงทำให้มีประชากรเยอะนะครับ การทำมาหากินฝืดเคืองนะครับขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพนะครับ รายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับ ครับสำหรับข้อเสนอแนะนะครับ ในการลงวิจัยครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าประชาชนมีความลำบากนะครับ ประชาชนต้องการการแก้ไขและก็พัฒนานะครับครับ ข้อเสนอแนะของผมนะครับ ก็คือการวางแผนคือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ลงพื้นที่เพื่อทำการแนะนำนะครับ การวางแผนครอบครัวอย่างถูกวิธีนะครับ แล้วก็สองนะครับ เพื่อรณรงค์ให้หัวหน้าครัวเรือนเนี่ยจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ เพื่อสร้างวินัยในการใช้เงินนะครับ ต่อมานะครับให้ความรู้ทางด้านการเงินนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพเสริมนะครับ ที่ก่อให้เกิดรายได้เพื่อจุนเจือครอบครัวต่อไปนะครับ ครับต่อมานะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายนะครับ โดยให้ประชากรเนี่ยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพื่อสร้างวินัย ทางการใช้เงินนะครับ เพื่อ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับครับ กับผมก็ขอจบการนำเสนอในวันนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ